เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้า
หรั่งสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่เปียก
ครับ เห็นว่าเป็นแฟนติดตามรายการเราอยู่
ครับผม
เป็นที่มาที่ไปเป็นยังไง
ก็ช่วงที่ว่าโควิดครับ
อ๋อ
พอดีมีเพื่อนเขาอะ ส่ง เฟซมามันเด้งเข้ามาใน หน้าข้อความผมก็เลยกดเข้าไปดู
อ๋อ
กดเข้าไปดูมันก็ เป็นของพี่คำนึงอะ
อ๋อ
ครับแล้วตอนนี้ ผมก็เลยเข้าไปดู พอดีถูกใจปลูกป่า
อ๋อ ครับ
เห็นต้นไม้ของพี่เขานะต้นใหญ่
อืม
ผมก็เลย ดูทุกวันเลยตอนนี้
<laughs> ครับ
ติดตามทุกวันเลยดูทุกคลิปไม่ได้ไปไหนก็นั่งดูทั้งวัน
อ่าฮะ ครับ
ดูจนติด
อืมครับ
เลยก็ ทำไงถึงเวลาเนี่ยต้องดูแหละ
อืม
ดูอยู่ประมาณ2 เดือนกว่าๆปรึกษาแฟนว่า
ครับ
ปลูกป่ากันดีกว่าไหม
ครับ
เดี๋ยว
อืม
เอาที่ น้าเช่าอยู่ไปขอคืน
ครับ อืม
แล้วก็ ติดต่ออาจารย์บุญล้อมเลยผม
ครับ
แล้วก็ออกแบบเอง แล้วก็ส่งให้พี่แก้วดูด้วยส่งโฉนดไปให้พี่แก้วเขา
อืม
ปรึกษาพี่แก้ว ทีนี้แกก็บอกว่าให้ส่งโฉนดมา
ครับ
ผมก็เลยส่งไปแกก็บอกโหแคบมากเลย
<laughs>
<laughs> แคบตอนนี้ ทำไงเขาบอกเดี๋ยวพี่ดูให้
ครับ
แกก็ออกอยู่ประมาณ2 อาทิตย์
อืม
แล้วแกก็ส่งภาพมาให้ผม
ครับ
ผมก็เลยโทรหาอาจารย์บุญล้อมเลยตอนนี้
อืม
แกก็ เขาบอกรอคิวก่อนตอนนี้อาจารย์ขุดอยู่อ่างทอง
อืม
แต่มีอีกคันหนึ่งขุดอยู่ที่ชัยนาทนี่เนี่ยอยู่ที่ดงคอน
ครับ ครับ
ผมก็เลยรออันนี้คันเล็กอันนู้นคันใหญ่ของผมมันเป็นพื้นที่เล็กๆก็เลยต้องใช้คันเล็ก
อ่า
ตอนนี้แกก็โทรมา ถามว่ามีงบเท่าไหร่ ผมบอกแล้ว2 ไร่มันประมาณเท่าไหร่ครับเขาบอก ประมาณไม่เกิน50,000ผมก็เลยบอกมี
อืม ครับ
เขาก็เลย โทรกลับมาบอกเดี๋ยวอาจารย์จะนัดวันขุด
ครับ
พร้อมอะไรก็บอก นี่แกก็
อืม
เอารถมาขุดให้เลย
อืม
ครับ
ก็พื้นที่ยาวๆนี่2 ไร่
2 ไร่1 งานครับ
แต่มันหน้าแคบเล็กมากเลยเนาะ
ครับประมาณ17 เมตรพี่
เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย
เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย
อื
จะมีทะแยงหน่อยนึง
ครับ
ข้างท้ายจะกว้างกว่านิดนึง
อืม
ครับข้างหลังประมาณสัก18 เมตรได้
ครับ
ข้างหน้า17
แล้วหมดงดขุดไปหมดขุด
48,000
อ๋อครับผม ออกแบบอะไรขุดตรงไหนยังไงบ้างฮะ
ก็ออกแบบ พื้นที่ ผมก็ดู ภูมิทัศน์ก่อนว่าทางเนี้ยแดดมันส่องมาใช่ไหม
ครับ
ผม ก็เลยเอา ต้นไม้เนี่ยไว้ฝั่งนี้
อ๋อไม่
เอาคลองไว้ฝั่งนี้ ครับ
อ๋อ
เพราะว่าทางนี้ ทาง เพื่อนบ้านเนี่ยจะได้โดนแดดเต็มๆ
อ๋อ
ปลูกต้นไม้สูงได้
ครับ
ครับช่วงบ่ายเขาก็ได้อยู่เยอะอยู่เหมือนกันครับ
อือฮึแต่ที่ข้างๆนี่เป็นญาติพี่น้องกัน
ครับ ครับญาติพี่น้องหมดเลย
อ๋อตรงนี้เป็นที่มรดกเนาะ
ครับที่มรดก
แล้วเรามาทำอย่างนี้เขาซีเรียสไหมแบบว่ากลัวต้นไม้บังข้าวเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างครับแต่ผมก็บอกเดี๋ยวผมตัดให้
อ๋อ
ผมก็ มีกิ่งขี้เหล็กยื่นไปผมก็ตัดให้
ครับ
ต้นใบกล้วยอย่างนี้เขาบอกเดี๋ยวใบกล้วยงั้นเดี๋ยวน้าริดได้ไม่เป็นไรเขาบอกอย่างนี้แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม ครับผม
ทางนี้ฝั่งน้องสาวแม่ก็ ไม่มีปัญหา
อืม
เขาไม่เคย
หมายถึงคันคลองคันดินเนี่ยด้านเนี้ยด้านที่เรายืนเนี่ยจะกว้างกว่าคันด้านนู้นเนาะ
ใช่ใช่พี่
ด้านนี้จะเป็นทิศตะวันออก
ตะวันออก
ตะวันออกกว้างกว่า
ทางนี้ตก
อ๋อครับผม
ครับ ทางตะวันตกเนี่ยกว้างประมาณ2 เมตรได้
ที่เป็นคันดิน
เกือบ ครับคันดิน
ด้านนี้คันดินก็กว้างเท่าไหร่
กว้างกว่าประมาณผมบอกให้ประมาณ4 เมตรอ่ะ
อ๋อ
4 เมตร
ครับผม
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโคก
อืม
ถมสูงขึ้นมาประมาณ2 เมตรได้ตรง
ครับผม
ข้างล่างนี่จะประมาณเมตร 50
ครับ
แต่มันยุบลงไปก็เหลือประมาณเมตร 20อะไรเงี้ยครับ
อือฮึ ก็เริ่มต้นปีไหนนะที่ขุดอะ
ปี63มิถุนา63
อ๋อ ครับเข้า3 ปีแล้วเนาะ
เข้า2 ปี ปลายขุดมิถุนา
อ่า
63
ประมาณ2 ปีกว่า
2 ปีกว่าพี่
ครับผม
ครับ
แล้วเอาเวลาไหนมาทำล่ะ
ก็ พอขายของเสร็จปุ๊บ ผมก็วิ่งมาเลย
อ๋อจาก
ครับจากอยุธยามา
อยุธยา อ๋อ
เอาปลูกกล้วยน่ะ ผมก็น้ำไม่มีนะพี่ น้ำไม่มีตอนนี้
อ่า
ก็เลยเอาน้ำใส่ขวดพลาสติกมาขวดน้ำโพลิสนะมารดต้นกล้วยน่ะ
อ๋อ ฮะ อ๋อ
ครับช่วงนั้นฝนไม่ตกเลย
ครับ
น้ำไม่มีรดแต่ต้นกล้วยต้นไม้ป่ายังไม่ได้ปลูก
อืม
ต้นไม้ป่านี่ปลูก ประมาณ ต้นเดือนสิงหา
ครับ
ให้แม่มาปลูกให้
อืม
ครับปลูกต้นกล้วย
ครับ ทุกวันนี้ก็ยังทำงานขายของอยู่
ครับผม
ก็วิ่งวิ่ง จากอยุธยามา
ครับ2 อาทิตย์มาครั้งหนึ่ง
อ๋อ
แต่เมื่อก่อนจะมาอาทิตย์ละครั้งเลยทุกวันจันทร์
ครับ อ๋อครับ
ครับ
ปลูกกล้วยโดยน้ำพลลิตรเนาะลดทีละขวด
ครับ ครับ
โอ้โหพยายามมาก
ใส่รถมาจากอยุธยาเลยแล้วก็มารถ
โอ้โห ถือว่าพยายามมาก
ครับอันนี้ก็ เพิ่งทำระบบน้ำตอนนั้นมันแล้งผมก็เลย กินซื้อน้ำมากินขวดก็ไม่รู้จะไปทำอะไร
ครับ
ก็เลยเอา หัวแล้งเนี่ยเจาะ แล้วก็ใช้ปืนกาวยิงแล้วก็มาทำ
แล้วน้ำใส่ตรงขวด
เอาน้ำผมมีปั๊มอยู่
อ๋อปั๊มอัด
เดิน ครับ
อันนี้เหมือนหัวสปริงเกอร์
ครับแทนประหยัดพลังไอ้งบประมาณ
อ๋อ อ๋อครับผม
ก็มีสปริงเกอร์ด้วยท้ายๆ
ฮะฮะ
ครับ
แล้วน้ำใช้ยังไงฮะไฟฟ้าหรือ
น้ำ
โซลาร์เซลล์
ไม่ได้ใช้อะไรเลยน้ำธรรมชาติปล่อยมาเนี่ย
ไม่แต่แรงดันที่อัดเข้า
อ๋อใช้ปั๊ม สูบดันมาเลย
ปั๊มน้ำมัน
ครับครับเครื่องสูบน้ำเครื่องสี่จังหวะครับ
อ๋อเครื่องสูบ ครับผม ก็ถือว่าที่แคบนี่ออกแบบยากเหมือนกันนะ
ออกแบบยากครับ
เพราะมันแคบมากๆเลยอ่ะ
ครับผม
ก็จะเน้นขุดตรงกลาง
ครับ
ตรงกลางเป็นคลอง
ครับผม
อ๋อ ฮะ
ตอนที่ออกแบบอ่ะจะไม่มีของไส้ไก่เลยทางโน้นอ่ะ
ฮะฮะ
นี่ผมมาใส่เอา
อ๋อ
ครับ เพื่อว่าจะได้น้ำ ถึงหัวท้ายเลยครับ
ครับผม
ครับ
ยาว200เมตรเนาะ
ครับผม
ประมาณยาว200เมตรครับ กับครอบครัวนี่ก็เห็นตรงกัน
ครับแฟนก็เห็นด้วย
อืม
แม่แม่ยายนี่ชอบเลย
เอ้าเลอดีมากเลยฮะ
ตอนขุด แกเป็นคนชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้ว ครับ
อ๋อ
พอมาเห็นผมขุดตอนแรกเขาบอกว่าจะดีเหรอจะไปทำยังไม่เสียพื้นที่
อ่าฮะ
ผมบอกไม่เป็นไรลองดูก่อนพอขุดเสร็จแกชอบ
ครับ
ก็มาช่วยห่มฟงห่มฟาง
อืม ครับ
ครับ
โอ้ดีมาก
ห่มกันเนี่ยในครอบครัวเนี่ยช่วยกันห่ม
ฮะฮะ
ครับ
อืม
ตอนนั้นไม่มีฝนเลยมันแรงมากพี่
ครับผม
ปีนั้นฝนไม่มีอ่ะ
จากระหว่างที่เรา ดูสื่อจากคนอื่นเนาะ
ครับ
จนกระทั่งมาเองมาทำเนี่ยเป็นไงอารมณ์ความรู้สึกมันต่างกัน
ต่างกันพี่
เป็นไง
จากที่ดูกับของจริงเนี่ยนะ
เออเป็นไงฮะ
แบบ พอมาทำเองเนี่ยแบบยังไงมันชื่นใจเนาะแบบ
อืม
บอกไม่ถูกพี่คนมันชอบ
อ่าฮะ
ที่เนี่ยพอเห็นต้นไม้โตแล้วผมก็ บอกโอ้โห ทำไมต้นไม้เราโตไปเงี้ยใบสักต้นโห ที่
อ๋อ
ไปซื้อพี่ชานมานะ
ครับ
เอามาปลูกเนี่ยของพี่ช้างนั้นเลย
อืม เออ
ใบโหพอเห็นแล้วมันชื่นใจไงครับ
ครับ แล้วไม่เหนื่อยละ
ไม่เหนื่อยครับผมชอบ ทำนากับแม่มันตั้งแต่เล็กแหละ
อ๋อ ฮะ
อันนี้ผมก็เอาตะเคียนมาแซม
ครับผม
ผมห่างกันประมาณ2 เมตร2 เมตร 30
ครับผม
ครับ
อืม
แล้วก็ตะเคียนทองมาแซม
ฮะ
มีประดู่
อืม
ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นสักหมดเลย
เมื่อก่อนก็ดูแต่คนอื่นเนาะเห็นของต้นไม้คนอื่นตอนนี้มาลงมือของเราก็เริ่มมีแล้ว
ครับ ครับเริ่มมีแล้ว
เริ่มมีแล้วนะอืม
ก็เห็นผลผลิตก็ชื่นใจละ
อืมครับผม
ครับ มีกงมีกล้วย
ยุทธศาสตร์กล้วยๆอันนี้เดินเดิมตามสื่อเราเลย
ครับ ครับผมตามแบบ ที่ดูของสื่อเลย
ครับผม ไม่เคยอบรมที่ไหนมาด้วย
<laughs> ไม่เคยครับ
ครับผม
ไม่เคยอบรมเลย
ครับ
มันไม่ค่อยมีเวลามา ตัดแต่งแล้วก็
อืม
จะไปอบรมไหนก็มันไม่ค่อยว่างอะครับ
ฮะฮะ
เราต้องขายของฮะ
ขายของนี่คือขายของตลาดนัด
ใช่ครับ
ครับผม
ขายของตลาดนั้น
ช่วงนี้เศรษฐกิจดีไหมฮะ
เศรษฐกิจ ดีไหมไม่ค่อยดีครับ
อืม
ครับ
ครับตั้งแต่โควิดมาเลยปะ
ช่วงโควิดขายดีกว่า
เอาละ
พอมาปีหลังๆเนี่ยไม่ค่อยดีเศรษฐกิจมันเหมือนว่ามันแย่
อืม
คนซื้อของเนี่ย มันน้อยลง
อืมครับผม
ครับ นอกจากเงินเดือนออกก็จะซื้อเราอย่างเงี้ย
อืมครับครับ นี่ก็เหมือนกับตรงนี้เราก็ทำรองรับไว้ก่อน
ครับ
ถ้าวันหนึ่งข้างนอกอยู่ยาก
ไม่ได้อยู่ยากเราก็มาอยู่นี่
เข้าตรงนี้เนาะ
ครับ
อย่างน้อยก็เนี่ยเริ่มต้นก็มีกล้วยมีไม้ป่าแล้วเนาะ
ครับ มีกล้วยก็เอาเราไปตัดขายได้
อืม ครับผม เห็นว่าอนาคตจะมาอยู่ที่บ้าน
ครับ
อ๋อแล้วมองอนาคตยังไงจะหากินอะไรหรือจะมาอยู่ในพื้นที่
ก็ จะมาค้าขายด้วยแล้วก็ มาทำสวนให้แบบเต็มที่เลย
อืมครับผม
ก็ รองรับไว้หลายอย่างอยู่
ครับครับ
มีเลี้ยง สัตว์เลี้ยงอะไรด้วย
ครับผม ขนาดว่ามีเวลาไม่มากเนาะ
ครับ
อย่างน้อยกล้วยอะไรต่างๆก็ยังได้ผลผลิตไปเรื่อยๆฮะ
ครับ ก็อาทิตย์ที่แล้วก็มาตัดไป เกือบ20เครือ
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งครับผมว่าพื้นที่แคบเนี่ยก็ออกแบบยาก
ครับ ครับ
เพราะมันจะ ดีไซน์ได้ยากมาก แต่ก็ทำได้อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ
ครับ ครับผม
มีอีกแปลงหนึ่งของอุทัยก็ของมะเหมี่ยว
ครับ
อันนั้นก็เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว
แล้วผมก็ดูอยู่
ฮะ
แคบเหมือนกัน
แคบมาก
ครับ
อย่างน้อยตรงนี้ก็ได้ปลูกไปแล้วนะครับต้นสักต้นตะเคียนนะครับ
ครับ แล้วก็มีต้นมีพยุงมีต้น
อืม
มะขามมะขามฉา
ครับ
ต้นก้ามปูครับมีขึ้นแสบด้วย
อืม แล้วไม่เสียดายที่นาเลยเหรอฮะ
ครับไม่เสียดาย
อืม
น้าอาจจะเสียดายแต่ผมไม่ได้เสียดาย
<laughs>
น้าบอกจะทำได้เหรอก็ว่าอย่างนี้
อ่าฮะ
ครับ
ครับ
บอกมัน จะได้กินอะไรเขาว่า
อืม
ปลูกอย่างนี้บอกเดี๋ยวหนูทำให้ดูว่ามัน ไปรอดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับผม
ครับ พอเขาเห็นเขาก็ ทำได้ทำได้
อือฮึ
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
ครับผม
ครับ
ถ้าพูดถึงเราคิดเปรียบเทียบว่าเราทำนาเนาะ
ครับ
พื้นที่แค่2ไร่เนี่ยเป็นนา ตอนนี้ก็2ไร่ตรงนี้เป็นไม้ป่าตรงกลางเป็นคลอง
ครับ
เลี้ยงปลานะ
ครับผม
จริงๆถ้าจับปลาทั้งจำหน่ายอะไรก็น่าจะพอได้
พอได้อยู่ครับ
ฮะ
มีแอบปล่อยไว้มั่งแต่ก็ไม่ได้บอกใคร
อืม ครับผม
ครับเดี๋ยวเผื่อเขารู้เขาก็มาหากินอะไรกันเงี้ย
อือฮึ ครับผม
แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเขามาเราไม่ได้อยู่ไงครับ
อือฮึ
บางทีตัดไปเนี่ยก็ไปแจกเพื่อนที่อยุธยากล้วยหัวปีอะไรเงี้ยครับมะนาว
ครับ ฮะ
ที่บ้าน
ฮะฮะ
ที่นี่ปลูกตายหมดเพิ่งปลูกใหม่
ครับผม
น้ำมันท่วมตอนแรกครับ
อืม น้ำนี่คือเรามีโดยแบบว่าหน้าฝนก็ตกเราไม่ได้ไม่มีบาดาลอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยสักอย่างหนึ่ง
อันนี้เก็บจากน้ำฝน
อันนี้ ครับเป็นน้ำฝนด้วยพอยุบ ทางชลประทานก็ปล่อยมาแล้วก็เปิดเราทำการลักน้ำไว้พอนั่นมันก็ไหลเข้าเอง
อ๋อ
ครับ
ครับ ต้นไม้ตอนนี้ก็ไม่ต้องรดอะไรเลย
ไม่ต้องลดเลย
รากมันถึงแล้วเนาะ
ครับถึงหมดแล้ว
เนี่ยฮะ รากต้นสักอะไรต่างๆก็ถึงหมดแล้ว
ก็ ครับ จะมีก็มีต้นที่ว่าปลูกใหม่เฉยครับ
ครับผม
อย่างยางนาพวกอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่มันติดกับกอกล้วยไม่ต้องรดก็มันก็แตกใบ
ชุ่มชื้นเนาะ
ครับ
ชุ่มชื้นอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่า รากกล้วยเนี่ยมันจะให้น้ำ
ครับ
ไปเลย
แล้วมีปัญหาน้ำท่วมไหมฮะ
ไม่มีครับ
อืม
น้ำท่วมไม่มี
ครับ
มีแต่ว่าแบบ เวลาฝนตกเยอะๆมันจะซึมขึ้นมาแฉะๆนิดๆไม่ถึงกระท่วม
ครับ ครับ
ครับที่ว่าตกหนัก ปีที่แล้วก็ไม่ท่วม
อืม
ครับ เพราะว่าช่วงนี้จะดอนไง
ครับผม
ทางท้ายเนี่ยมันจะเป็นที่ลุ่ม
ครับ
ครับ
แล้วเวลาเขาจุดไฟเผานาล่ะฮะเจอปัญหาไหม
ไม่มีจุดเขา อัดฟางแต่แถบเนี่ยเขาจะเว้นมาให้ผม
อ๋อ ครับ
ขอเขาไว้ฟางว่าเรามาห่มพื้นที่
อ๋อ
เขาก็จะบอกรถว่าฝั่งนี้ไม่ต้องอัดอัดแต่ฝั่งนู้น
ครับ
ของนะของฝั่งนี้ก็เหมือนกันไม่มีเผา
อืม
ครับเดี๋ยวนี้แถบนี้ไม่มีเผาเลย
โชคดีมากเลยฮะ
ครับ
และที่2 ไร่ยาวๆเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะมีตำแหน่งวางบ้านไหม
มีครับ
คิดว่าบ้าน
ก็บ้านจะอยู่ข้างหน้าตรงโคกเมื่อกี้ครับตรงที่ผมสร้าง
อ๋อตรงโคกเมื่อกี้
เพิงไว้ครับเพิงกระท่อมนะครับ
ครับครับ อืม
จะว่าจะปลูกบ้านสวนเล็กๆอยู่
ครับ ตรงนี้ที่เราทำถนนกว้างหน่อยก็
ครับ ก็
สามารถเอาซาเล้งอะไรวิ่งได้
ประมาณ วิ่งได้ครับ
ครับ
รถ กระบะเล็กๆอ่ะมาสด้าก็เข้าได้
อ๋อ
ครับ
ฮะฮะ
ผมเคยลองถอยรถกระบะเข้ามาเข้าได้อยู่แต่
อ๋อ
ถ้าโตอาจจะเข้าไม่ได้
ครับผม
<laughs> ครับ
แต่สามล้อซาเล้งได้
ครับผม
ดีมากเลยฮะ อืม ดูต้นไม้ก็โตเยอะนะครับเนาะ
ครับโตเยอะ
เกือบ2 ปีกว่าๆนิดๆเดี๋ยวอย่างพยุงพวกเนี้ย
โต ไวมากครับ
ครับ เนี่ยจากพื้นนาที่ไม่มีต้นไม้เลยนะครับเนี่ยดูพยุงด้านนี้จะโตเยอะมากเลย
ครับผม ตอนยังไม่ขุดนี่มันเหมือนที่แห้งแล้งไปเลย
อ๋อ
ครับ
คือพอหน้าน้ำก็อาจจะมีน้ำฝนตกใช่ไหมพอหน้าแล้งก็แล้งไปกับเขา
ครับมี ครับ
แต่
ถ้า เนี่ยทำคราวนี้เขาก็ไม่ปล่อยน้ำแหละ
ครับ
ก็ปล่อยให้แห้งแล้งไป
อืม ลองไปดูต้นไม้นี่นะฮะทางนี้จะโตเยอะ
ครับ ครับอันนี้จะเป็นพยุงไหหลำกับพยุงไทยนี่ครับ
อ๋อ
มีออกดอกไปรอบนึง
ครับ อืม
ครับ แล้วก็จะเป็นต้นสัก
โอ้ ครับ
สลับกัน
อันนี้ก็คือปูพรมด้วยกล้วยกับไม้ป่าก่อน
ครับ
เนาะ
ปลูกกล้วยเสร็จแล้วก็ประมาณเดือนนึงแล้วก็ลงไม้ป่าเลย ครับ
ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าบ้านก็คือเมื่อวันหนึ่งเรามาอยู่
ครับ
จริงๆจังๆเราค่อยมา เขาเรียกว่าเติมเข้าไป
ครับ
อาจจะมีไก่มีเป็ด
ใช่ ครับช่วงนี้ก็จะทำเป็นเล้าไก่เล้าเป็ด
อ่าฮะ
นะครับ
แต่เริ่มต้นคือให้ป่าขึ้นก่อนเนาะ
ครับ
สร้างป่าก่อน
ใช่
เออ
ส่วนมากผมจะเน้นป่ามากกว่า
ครับ
กับไม้
อืม
ผลไม้
ฮะ
เนี่ยต้นไม้ไม้ผลเนี่ยผมไม่ค่อยได้ปลูกมากเท่าไหร่
ครับ นั้นเพื่อนๆจะทำก็ต้องดูบริบทอาชีพเราด้วยเนาะ
ครับ
อย่างน้อยเรายังไม่ได้มาอยู่ก็ปลูกป่าไปก่อน
ครับ
สร้างป่า ให้ได้ แล้ววันหนึ่งเราค่อยมาเติมเอา
ใช่ครับ
ตรงนี้ถ้าเป็นเล้าไก่ก็จะเหมาะใช่ไหมฮะมีร่มมีเงาแล้ว
ครับครับมีร่มแล้ว
ครับผม
มีร่มของต้นไม้ป่าต้นพะยุง
อืม ฮะ
กับต้นพะยุงไหหลำ
ใช่
แล้วก็มีประดู่ด้วย
ครับ อาจจะมีเตาถ่านขึ้นมามุมนั้นมุมนี้ก็ว่ากันไป
ครับ ครับผม
สำคัญคือสร้างป่าก่อนเนาะ
ครับผม
อืม
นี่ผมก็จะปลูก มะกรูดไว้ด้วยครับ
ฮะ
เอาไว้ตัดใบขาย
ครับ อันนี้ก็ถิ่นเทพาโอ้ถิ่นเทพาก็แทรกเยอะเหมือนกันนะ
ครับ อันนี้ไปขอ ไอ้ศูนย์เพาะกล้าไม้มา
ครับ
ครับ
อืม แต่คนก็จะเข้าใจยากนะว่ามาทำอยู่อย่างเงี้ยมันจะมีกินจากอะไร เพราะว่าคือเมื่อก่อนก็เป็นนาเนาะหรือข้างๆเนี่ยญาติพี่น้องก็ทำนา
ครับ ครับครับ
อืม ครับ นี่พอมาทำแบบเนี้ยเขาคนก็จะสงสัยว่าเออ
ครับ
เอ๊ะแกจะเอาเงินมาจากไหนอะไรเงี้ย
ก็มีเก็บมั่งขายของได้ก็เอามาลง พอมีตังก็มาลง
ครับ ฮะ
ครับ
อืมแต่วันหนึ่งก็คือเราก็มองเรื่องการเข้ามาใช้ชีวิตในนี้
ก็ ครับ
อาจจะ
พอมาแล้วเนี่ยมันก็ดูสดชื่นครับมันร่มเย็น
ครับผม อืม
ครับ เรามาเราก็มีร่มแล้วไม่ต้องร้อน
อ่าฮะ ครับ
อย่างข้างเคียงเขาก็มาอาศัยเราได้
อือฮึ
ครับ มาอาศัยร่มเงาของต้นไม้เรา
ก็ปลูกชิดนาพี่น้องเลยนะเนี่ย
ครับ
เนาะ
สองประมาณ2 เมตรครับ
ครับผม แต่ถือว่าคุยกันก่อนก่อนปลูกนี่คุยกับเขาแล้ว
ถ้า ครับ ครับ เพราะว่า พี่ชาญเขาบอกว่าให้ปลูกสักกับ ไม้แดงดีกว่ามันไม่ค่อยมีกิ่งยื่นมากผมก็เลยเลือกสักกับไม้แดง
อ๋อ ครับ
ครับที่ริมฝั่ง
อืม ครับ
ของพี่น้องครับ
ครับ เป็นอีกวิถีหนึ่งนะฮะถ้าเป็นนา2 ไร่ก็ยังเป็นนาคือเก่า
ครับ
เป็นนาเหมือนเดิมนะฮะ
อันนี้จะเป็นแปลงนา
อ๋อ แปลงนาเล็ก
ประมาณ 50 เมตรได้
ๆความยาว50เมตร
ครับ แต่ไม่กว้างมากเพราะว่า
อืม
สัก 50% ได้
<laughs> ครับ
ทำไป ไม่ได้ทำเลยแต่ว่ามันมีข้าว ที่มันตกอยู่จากเกี่ยวรอบก่อนครับก่อนที่ว่าจะมาขุดนะ
ครับ อ๋อ
ขึ้นเต็มเลย
ครับ
ก็เลย ใส่ได้ตั้งประมาณ5กระสอบได้
อ๋อ <coughs> พื้นที่2ไร่นะแบบเส้นก๋วยเตี๋ยว
ครับ
อันนี้ปลูกมา2ปีต้นไม้ผมว่าต้นไม้โอเคโตเลย ไม้ป่านี่ ชอบพื้นที่อย่างนี้เรามีแหล่งน้ำเป็นพื้นที่นาอยู่แล้วนะฮะ โอ้เน้นสักนะครับเนี่ยเนาะเน้นสักอยู่ขอบ
ครับเน้นสักชอบครับชอบต้นสัก
แต่สู้ด้านนู้นจะเป็นไม้แดง
ไม้แดงกับสักตอนนี้สักตอนที่ปี64อ่ะ
ครับ
น้ำมันฝนมันตกเยอะครับ
อือฮึ
ปลายปี63อ่ะฝนมันตกเยอะตอนนี้น้ำท่วมต้นสักก็ตายหมด
อ๋อ
เหลืออยู่แค่ริมตรงนู้นเองนอกนั้นตายหมดเลยเหลือแต่ไม้แดง
ฮะ ครับ ครับ
ไม้แดงไม่มีตายเลยครับ
อืม
ทางนี้ก็จะเป็น อันนี้ประดู่อันนี้ผมเพาะเองหมดเลย
อันนี้พยุง
พ
นี่พยุง
ยง ผม พอดูสื่อแล้วผมก็เลย ออกไปกับแฟนไปหาเก็บตามสายเอเชียครับมาเพาะเอา
อ๋อ เก็บเพาะด้วย
ครับต้นสักนี่เพาะยากไม่เป็นเลย
อ๋อครับผม
ได้แต่พยุงกับประดู่
ครับ
ครับ
อันนี้อะไรเกล็ดแดงปะ
อันนี้เกล็ดแดงนะผมไม่รู้ต้นอะไร
ฮะ
กระพี้เขาควายปะ
ต้นอะไรพี่ชานกับพี่เขาควายมั้ง
ใช่ปะผมว่าใช่นะมันมีหนามด้วย
อ๋อมีหนามด้วยก็น่าจะเป็นกระพี้เขาควาย
ที่ผมเคยถามพี่ชานอะพี่ ว่าต้นอะไรมันเหมือนต้นมะขวิดอะเนาะ
อ่า
เนี่ย
ก็น่าจะเป็นกระพี้เขาควายเนาะ
ใช่ผมซื้อตรงบางตะด้วงมาประมาณ5ต้น
ครับผม
เนี่ยครับ
อืม
เห็นมันบอกหายากผมก็เลยเอามาปลูก ครับ
อันนี้ไม่ confirm นะคือ
อ่า
ใบมัน
เมื่อก่อนเคยปลูกต้นไม้อะไรไหม ไม้ป่าหรือว่าเคยคิดไหมว่าตัวเองจะกลับมาเป็นเกษตรกร
ไม่ เคย ไม่ คิดอยู่แล้วว่าสองคนกับแฟนนะบอกถ้ามีตังค์แล้วจะกลับมาอยู่บ้านทำเศรษฐกิจพอเพียงอะไรเงี้ย
อ่า
ฝัน อยู่ตลอดเลย
ครับ
<laughs> แล้วตอนนี้ มาช่วงโควิดก็เลยดูสื่อพี่เปียงนี่แหละ
อืม
ก็เลย ชอบถูกใจในใจตัวผมเองก็ชอบอยู่แล้ว
ครับ
ครับ ก็เลยตัดสินใจมาปลูกป่าเลยครับ
อืม อืมฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับเนี่ย พื้นที่แคบๆก็ยังสามารถปลูกป่าได้ ก็จะได้เห็นว่าแต่ละพื้นที่ถ้าเจอที่แคบๆอย่างนี้
นี่ก็ต้นหนึ่ง
จะปลูกอยู่ยังไงนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นกระพี้เขาควาย
อ่าใช่ครับผม นี่ขนาด2ปีนะฮะเดี๋ยวเรา3ปี4ปี5ปีมาดูกันเรื่อยๆครับ
เนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นแปลงนาเนี่ยยาว
ครับผม
อันนี้จะเป็นคันกั้นไว้คันนาครับ
อ๋อ มีไผ่สางหมุนด้วยนะครับ
ครับ อันนี้ดูพ่อคำเรื่องมา
อ๋อ
ที่ว่า ปลูกเป็นสี่เหลี่ยมนะ
เป็นวง
ที่ว่ามองเห็นแปลงนา ผมก็เลยทำแบบพ่อคำเรื่องเลย
ครับ
ตรงนี้ว่าจะทำ
เป็นคล้ายๆกากบาท
กระท่อม
ครับ
ไว้เผาถ่าน
ครับ
เนี่ยแล้วก็ผมก็เลยปลูกไผ่ยังไม่ได้ตัดสางเลยพี่
อ่าฮะ
ดูรกมากอันนี้ต้นไม้มันก็ขึ้นเอง
ครับ
พวกกระถินพวกอะไรครับ
อืม ก็คือวันหนึ่งถ้าเราได้กลับมาอยู่บ้านเต็มตัวเนาะ
ครับ
ก็จะมาจัดการแปลงนี้เป็นรูปเป็นร่างเหมือนกับเราจะมาใช้ชีวิตในนี้แหละ
ใช่ครับ
อ่าฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเตาถ่าน
ใช่
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ผมก็ปลูกไว้อีกกอนึงอันนี้ปลูกเพิ่งได้ปีนึงนะครับเนี่ย
ครับ ครับ ตรงนี้ก็จะจินตนาการว่าเป็นซุ้มอุโมงค์ไผ่
ครับ
แบบพ่อคำเดืองเลย
ใช่ใช่แล้วก็เวลาทำนาแล้วก็มองทะลุไปนู่นเลย
อ่า อ่าครับ
เป็นนาเรามองไป
ครับผม
ตอนนี้อาจจะรกหน่อยยังไม่ได้ตัดสาง
แต่ถือว่าเราจินตนาการไว้แล้วแล้วกำลังสร้างไง
ครับ
อันนี้สร้างฝันนะฮะสร้างฝันจริงๆและกำลังเป็นจริง
เนี่ยพี่เปียก ที่ว่าพยุงอยู่ใกล้น้ำมันไม่ค่อยรอดเนี่ยแต่ของผมมันรอดเนี่ย
เออครับ
สองต้นเนี่ย
ก็รอดดี
น้ำท่วมเลยนะพี่ตรงเนี้ย
ครับผม
ไม่ท่วมมากแต่ว่ามันแฉะเฉยตอนฝนตกอ่ะ
ครับ
แต่ก็ไม่ตาย อันนี้เพาะเอง
โอ้
ใช่ ไปขับตรงสายเสียแล้วไปเจอบ้านคนรวยน่ะผมก็เลยลงไปขอเขาบอกพี่ขอสักสองกิ่งได้ไหมผมจะไปเพาะ
ครับ อืม
มาปลูก เขาบอกให้
มันเป็นเม็ดแล้ว
ใช่ครับมันแก่แล้ว
แก่แล้ว
ผมก็เลยส่งรูปไปให้พี่แก้วดูพี่แก้วใช่พยุงป่ะเขาบอกใช่ผมก็เลยเพาะเลย
อ๋อ
ได้100 กว่าต้น
ครับ
แล้วก็แบ่งให้เพื่อนไปปลูกบ้างครับ
ครับผม
อันนี้เป็นประดู่
มาดูกิ่งอ่อน
ครับ ตอนเนี่ยผมไม่รู้ว่า มันกิ่งอะไรไงไปเก็บตามถนนมาแล้วก็มาเพาะ
อ๋อ อันนี้ประดู่กิ่งอ่อนก็ไม่เป็นไรหรอกครับให้ขึ้นก่อนเราจัดการได้
ใช่
ต้นไม้ทุกต้นมีประโยชน์หมดแหละ
ครับ อันนี้ อะไร
แต่ว่านา2ไร่ยาวๆนี่หาต้นไม้ใหญ่มีมั้งไหมของเดิม
ไม่มีนะครับมีไม่มีเลยสักต้นหนึ่ง
อ๋อแต่ท้ายนี่อ๋อฟากนู้นเนาะอันนี้เป็นของฟากนู้น
ครับ เป็นต้นมะขามเทศ
ครับผม ยางนานี่โดน
โดนเพื่อนตัดออก
ครับ
เนี่ยครับ
อ๋อ
เขาหวังดีเลยยังไงเขาก็เลย ตัด
ครับ
แตกแหละ อันนี้ตัดยังไม่ได้เก็บอะไร
อ๋อ
มันไปฝั่งโน้น นาเขาให้ตัดผมก็เลยลัดเลาะออกมา
ครับ กล้วยก็ยังมีให้กินเรื่อยๆนะครับ
ครับมีให้ตัดตลอดครับ
ครับ
มาทิ้งก็ได้ไปเยอะไปขายที่อยุธยาบ้างอะไรบ้างครับ
อืม ครับ
เนี่ยครับ ตัดไปเลย
มีคนมาตัดให้หรือยังไง
ครับมีคนมาตัดให้
อืม
แล้วก็กระพี้เขาควายผมก็ มีคนเขาคงไม่รู้เนาะว่ามันต้นอะไร
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นไม้แดงครับพี่
ครับ
มัน หนีหาแดด
อืม
ผมไม่ได้มาตัดสางเลยตรงนี้ไม่ค่อยมีเวลา
ครับ
แต่ก็ยังมา อาทิตย์ละ2 ครั้งมาดู
อืมครับผม
นี่ก็ ยางนา ถ้าเอาลมออกก็จะโตมากกว่านี้
ฮะ โอ้ถือว่าน้ำ มีให้เรื่อยๆ
ครับ ทางนี้น้ำจะดีกว่าทางโน้น
เราก็แค่ทำ อืม
ครับ
เราก็แค่เก็บ แหล่งน้ำในพื้นที่เราโดยการขุดสระนั่นเองนะฮะ
ครับครับ ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมขนมครก
อ๋อ
ครับ
จะลึกหน่อย
ลึกหน่อยครับ
อ่า
ที่ออกแบบมันไม่มีหรอกที่ผมมาเติมเอา
ครับ ครับ
<laughs> ที่พี่แก้วทำมาให้นะ
อืม ครับ
ครับ ผมก็เลยมาเติมว่าเดี๋ยวเผื่อฝั่งนี้น้ำไม่มีก็เลยนั่นแต่ไม่ได้คุมรถไงกลับอยุธยาให้เขาส่งรูปให้ดู ถ้าบอกก็จะให้เขาขยับเข้ามาอีกตรงนี้ก็จะกว้างไปอีก
อืม ครับ
ครับก็เลยตรงนั้นก็เลยแคบไปหน่อยเดี๋ยวผมว่าจะเอาดินมา นานๆทั้งหน่อยครับ
ครับ คิดว่าถ้าอยู่จริงเนี่ยน่าจะอยู่ได้ไหม
อยู่ได้ครับ
อืม
ครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร
ถ้ามีบ้านมีอะไรมาจริงๆจังๆอยู่เนี่ยเนาะ
ครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีไฟฟ้าเข้ามาแล้ว
อ๋อครับ
ครับ ก็ว่าจะไปขอหม้อเกษตร
ครับ
ครับ มีพี่เขาแนะนำมาให้ไปขอ
อ่าฮะ
ไว้ก่อนไม่เป็นไรใช้ไม่ใช้ก็ขอไว้ก่อน
ครับผม
ครับ
อืม ก็สร้างฝัน
อันนี้ต้นตะขบ ตอนนั้นไม่มีร่มเลยมีร่มตะขบนี่นะครับแล้วก็มานั่งกินข้าวตรงเนี้ย
อ๋อ ครับ
ครับมาปลูกต้นไม้กัน
อืม
ต้นตะขบโตไวหน่อย
ฮะ
อันนี้ก็ ตอนแรกผมตัดหญ้าโดนไป2 รอบ <laughs> ก็เลยโตแค่นี้
ประดู่แดงเนาะ
ครับมาดูแดงพี่
ประดู่แดง
เนี่ย
ฮะ
ผมอันนี้พลาดเอง
อืม
หลายต้นเลย
ครับ
แล้วก็มะค่าโมงผมก็ตัดไปโดนเหมือนกัน
ครับ
มะค่าโมงอยู่ทางด้านโน้นต้นนั้นนะครับต้นใหญ่
ตอนนี้ก็ยังมีโอกาสดึงดูสื่ออยู่ไหมฮะ
ๆดูอยู่ตลอดครับ
อ๋อครับผม
ตอนที่พี่ไปถ่ายทำอุทัยผมก็ดูตลอดนะ
ครับอืม
แต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีเวลาดูผมต้องขายของวิ่งหาของมั่งกรุงเทพอะไรเงี้ยครับ
อืมครับผม
ครับ
ก็ถือว่ามาสร้างฝันของตัวเองได้ระดับหนึ่งแล้วเนาะ
ครับผม
มีอะไรอยากจะฝากคนที่อยากจะมีฝันแบบเนี้ยในสภาพพื้นที่แบบของเราบ้างไหมฮะ
ก็อยากจะฝากเพื่อนๆที่ว่าอยากที่คิดอยากจะทำโคกหนองนาหรือปลูกป่าอย่างเงี้ยครับ
ครับ
พอเวลาเราทำมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นผลดีกับตัวเรา
อืม
มีแหล่งอาหารให้เรากินอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เรากินเราใช้ ไม้อะไรเราก็ไม่ต้องไปซื้อ
ครับ
มีต้นไผ่เราก็ตัดได้
อืม
มันเป็นความสุขของเราอีกแบบหนึ่งครับ
ครับ
ฝากคนที่ว่าคนที่ชอบเขาก็จะมีความสุขเหมือนผมเนี่ยครับ
ฮะ
ครับ
สำคัญคือต้องลงมือทำเนาะ
ใช่ครับลงมือทำ
จะได้คำตอบจริง
ใช่อันนี้คือคำตอบเลยพี่
ๆอ่า
ลงมือทำแล้วได้คำตอบเลย
ครับ
ได้กินกล้วย มีหน่อไม้ก็กินได้หน่อไม้ก็ตัดได้แต่ว่าเรายังไม่ได้ตัด
ครับ อืม
เผื่อว่าเอาไว้ใช้สอย
ครับผม
ครับ
เอาให้กำลังใจนะครับมาวันนี้ถือว่ามาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจเนาะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามา ติดตาม ว่าชีวิตจริงเขาจะอยู่กันเป็นยังไงบ้างเนาะ
ครับ
มีเตาถ่านมีเล้าไก่ชีวิตมาอยู่ในนี้มันจะจริงเลออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
วันนี้มาให้กำลังใจครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
ลงมือทำคือคำตอบ ตอบหัวใจ ในทุกคำถาม กี่รักกี่ฝัน กี่นิยาม ลงมือทำคือคำตอบ ลงมือทำคือคำตอบ คือคำตอบ ลงมือทำคือคำตอบ คือคำตอบ ลงมือทำคือคำตอบ ของทุกหัวใจ